สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่เพื่อนชาวสามช่าและพี่พี่เพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้ เบอร์มโนกลมร้อนอีกแล้วนะครับผมวันนี้มาให้ตั้งแต่นะครับแกได้แต่มาใหม่อีกแล้วนะฮะให้มาตั้งเสียงแต่ ได้รับเกียรติจากพี่มโนกครับผมมาให้ตั้งเสียงแต่ เออขอฟังเสียงก่อนฟังเสียงหน่อย เออเสียงเริ่มแรกเสียงเริ่มแรกนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการตั้งนะครับผมมันจะมีเพียงอยู่ปากหนึ่ง มันจะแน่นแน่นแน่นเสียงมันแน่นเมื่อกี้ เออมือสามช่านะ น่าจะแน่นในปากหนึ่ง แผ่นไม่แตกหรอก
เอาแผ่นมาปะล่ะ
เอามา
มาก็โมยเลย เอาแบบน้ำตาลขึ้นอ่ะไอ้มดขึ้นน้ำตาลเลย
โอ้ โห นี่แหละเสียงมันไอ้นี่ดีแล้วออกวัดโป่งนี่แล้วลองตั้งดูก่อน เดี๋ยวลองตั้งดูก่อน
ขึ้นลำบาก
ฮะ โหรอบนั้นก็ขึ้น
ไหนกุญแจ
<laughs> อ้าวแกบอกแกมีอะผมก็ไม่ได้มาดิ
ถ่ายอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
ฮะ เอาถ่ายคนดังอะเนาะ
น้อง
ประธานเมืองขอนแก่นนะผม มโนกลมร้อง
หวานเจี๊ยบ หมวกก็ไม่ใส่ซะด้วยแสบตาแล้ว นะครับมาดูประธานกอล์ฟครับประธานกอล์ฟ กอล์ฟซิ่งวิ่งขวาเขียวหวาน
ได้ละ
ไวแท้
เอาเออ ลองสักหนึ่งบท โอ้ย <coughs> พอแล้วบ้าง <laughs> พอแล้ว โอ้ยลงโคตรยากเลย
ขึ้นว่าง่ายแล้ว เออ โดดลงยาก จ้าจ้า เดี๋ยวจะถ่ายอยู่จ้ะ
นะขอลองข้างในขอลองข้างใน ไปข้างหน้าเลย
อยากจะลองขึ้นมาอีก
อยากจะลองอีก
อ่าอย่างเนี้ย
ได้แล้ว
อ่าเดี๋ยวมาฟังประธานกอล์ฟหน่อยนะครับ
นะเมื่อกี้ไอ้ น่าจะเป็นแผ่นเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนแผ่นฟิล์ม เดี๋ยว รอรอบหน้าเดี๋ยวถ้าแต่เขา มีปัญหาแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนฟิล์มอีกทีนึง ให้มันลากเกียร์เลย โอ้โหเสียงแหลบเปี้ยเลย <laughs> เดินทางปลอดภัยครับรอบหน้าเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนฟิล์มนะพี่มโนก เดินทางปลอดภัยนะครับ อ้าว